กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านปุนวิทยา โรงเรียนเล็กๆของพวกเราค่ะ នាងមេអោបងប្អូនគ្រប់ៗគ្នានាងឈ្មោះเด็กหญิงพรกนกใจสะอาด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4จ้ะ
នាងឈ្មោះเด็กหญิงพิเชดากองลานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4จ้ะ
Good afternoon, everybody. My name is Motif Sotip and studying in ประถม 6.
My name is Nantiwa Rakchat. I'm studying in ประถม 4.
My name is Praveen Manochat. I'm studying in ประถม 3.
วันนี้พวกเรา5คนจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
โรงเรียนสะอาดปราศจากขยะ ซึ่งพวกเราได้จัดกิจกรรมค้นหา
ปัญหาที่อยากแก้
ความดีที่อยากทำ
พบว่านักเรียนส่วนใหญ่อยากแก้ไขปัญหาบริเวณโรงเรียนไม่สะอาดมากที่สุด
พวกเราจึงได้จัดทำโครงงานโรงเรียนสะอาดปราศจากขยะ เพื่อให้บรรลุคุณธรรมเป้าหมาย คือมีวินัย
มีจิตอาสาอยู่อย่างพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเพิ่มมากขึ้น และสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ
โรงเรียนสะอาด ร่มรื่นน่าอยู่น่ามอง
และเพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของนักเรียนคือ
ร่าเริงแจ่มใสสุขภาพดี มีสัมมาคารวะ
ปัญหาคือบริเวณโรงเรียนไม่สะอาด สาเหตุของปัญหาได้แก่
1. นักเรียนทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง
2. นักเรียนไม่ช่วยกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ
3. นักเรียนไม่ช่วยกันเก็บขยะเมื่อพบเห็น
4. นักเรียนไม่รู้จักนำขยะไปใช้ให้เกิดประโยชน์
วัตถุประสงค์ของโครงงานได้แก่
1. เพื่อให้นักเรียนทิ้งขยะลงถังขยะ
2. เพื่อให้นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ
3. เพื่อให้นักเรียนช่วยกันเก็บขยะเมื่อพบเห็น
4. เพื่อให้นักเรียนรู้จักแยกขยะและนำขยะไปใช้ให้เกิดประโยชน์
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เป้าหมายเชิงคุณภาพระยะสั้น บริเวณโรงเรียนสะอาดน่าอยู่น่าเรียน ระยะยาว บริเวณชุมชนสะอาดน่าอยู่
วิธีแก้ไขปัญหา เราดำเนินกิจกรรมทั้งหมด 5 กิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมรณรงค์การทิ้งขยะให้ถูกที่และการแยกขยะ วิธีดำเนินงาน พี่ๆสภานักเรียนจะรณรงค์การทิ้งขยะและการแยกขยะบริเวณโรงเรียนและชุมชนค่ะ
2. กิจกรรมประกวดเขตรับผิดชอบวิธีการดำเนินงาน ในทุกๆวันพวกเราจะทำเขตรับผิดชอบ และพี่หัวหน้าเขตจะมารายงานผลหน้าเสาธง จากนั้นพี่สภ นักเรียนจะตรวจเขตอีกครั้ง เพื่อปักธงค่ะ
ธงสีแดงหมายถึงการทำงานปรับปรุง ธงสีเหลืองหมายถึงการทำงานพอใช้ ธงสีเขียวหมายถึงการทำงานดี
กิจกรรม Big Cleaning Day โรงเรียนและชุมชน ร่วมกันทำความสะอาด วัด โรงเรียนและชุมชนทุกสิ้นเดือนค่ะ
กิจกรรมขยะแปลงร่าง วิธีการดำเนินงาน นำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ เช่น กระปุกออมสิน กล่องดินสอ แจกันดอกไม้ เป็นต้นค่ะ
5. กิจกรรมขยะแลกบุญ ร่วมกับเยาวชนต้นกล้าแห่งความดี วิธีการดำเนินงาน สภานักเรียนร่วมกับเยาวชนต้นกล้าแห่งความดี จะบริจาคขยะในชุมชน เพื่อนำไปจำหน่ายและนำรายได้มาบริจาคสาธารณประโยชน์ เช่น ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้นักเรียน บริจาคให้แก่โรงเรียน และบริจาคให้แก่วัด เป็นต้นค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ อิทธิบาทสี่
คุณธรรมเป้าหมาย มีวินัย มีจิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง
พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก
1. นักเรียนทิ้งขยะลงถังขยะ
2. เพื่อให้นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ
3. นักเรียนช่วยกันเก็บขยะเมื่อพบเห็น
4. นักเรียนรู้จักแยกขยะและนำขยะไปใช้ให้เกิดประโยชน์
วิธีวัดและประเมินผล
ตัวชี้วัด 1 นักเรียน80%ทิ้งขยะลงถังขยะ
2. นักเรียน80%ช่วยกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ
3. นักเรียน80%ช่วยกันเก็บขยะเมื่อพบเห็น
4. นักเรียน80%รู้จักแยกขยะและนำขยะไปใช้ให้เกิดประโยชน์
การประเมิน การสังเกต
เครื่องมือการประเมินแบบสังเกต
การประเมินทุกสิ้นเดือน ผลที่คาดว่าจะได้รับ
1. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น
2. ผู้บริหาร คณะครู ชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาบริบทของโรงเรียนและชุมชน
3. โรงเรียนชุมชนมีบริบทสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ
จากการดำเนินโครงงานคุณธรรม พบว่า นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มมากกว่า80%
ผู้บริหาร คณะครู ชุมชน มีส่วนร่วมและตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาบริบทของโรงเรียนค่ะ
พวกเราทั้ง 5 คนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้
ขอบคุณค่ะ